ครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับ องค์พ่อพญาครุฑนะครับ ถ้าพูดถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ พญาครุฑเนี่ยถือว่าเป็น สัตว์เทพ นะครับที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ แล้วก็มีฤทธิ์มาก ตรงนี้ใครที่นับถือ องค์พญาครุฑเนี่ยนะครับ จะช่วยเสริมในเรื่องของฤทธิ์อำนาจบารมี นะครับ โชคลาภ หลายคนก็มาสอบถามผมเหมือนกันนะครับ ว่าแร่เขามคืนเนี่ย ที่เขาเรียกกันว่าแร่ปูดเนี่ยมันคืออะไร มันเป็นแบบไหนที่เขาเรียกกันเหล็กไหลปูด ที่นักเลงโบราณนะครับ หรือคนที่ คนโบราณเนี่ยที่เขา ชอบทางด้านของการต่อสู้เนี่ย ห้อยกันสมัยโบราณนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับ และปูดเนี่ยถ้าเราเห็นเนี่ยก็คือ มันจะมีหน้าแร่ที่ปูดออกมา กรอบนี้เนี่ย บอกเลยว่าหายากมาก นะครับ แล้วก็เป็นแร่ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เป็นของทรงสิทธิ์มีฤทธิ์อยู่ในตัว มีเทพเทวาคุ้มครอง และปูดเนี่ย จะเป็นแร่ที่ พูดง่ายๆเลยนะครับว่า เขาหากันนะครับ สายมูเนี่ยเขาหากันมาก และที่สำคัญที่ผมถืออยู่เนี่ย จะเป็น แร่ที่ ไม่ผ่านกระบวนการทำสีแร่ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับ อีกแบบหนึ่งเนี่ย ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แต่ อันนี้เนี่ย จะเป็นเจ็ดสี นะครับ ซึ่งมีความสวยงาม ตามธรรมชาติ สิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับ สมัยก่อนเนี่ยราคาสูงมาก นะครับ แต่ปัจจุบันนี้แร่ขาวคึมเนี่ยเริ่มมีความหายาก ดังนั้นเนี่ยปี 68 เนี่ย แร่ ขาวคึมเนี่ยนะครับ ก็ยังพอหาได้ แต่ผมไม่แน่ใจว่าหลังจากปี 68 นี้ไปเนี่ย สิ่งที่เรียกว่าเป็นแร่แท้ๆเนี่ยนะครับ ยังจะมีอีกไหม ดังนั้นเนี่ยแนะนำสายมูที่ชื่นชอบในเรื่องแร่ศักดิ์สิทธิ์แห่งกาญจนบุรีเนี่ย ตอนนี้ถ้าเก็บได้ขอให้รีบเก็บนะครับ เพราะว่าต่อไปเนี่ย ผมเชื่อเลยว่า ความหายากของแร่ขาวคึมเนี่ย พอ หายากมากขึ้นเนี่ย ราคาก็จะสูงขึ้น แล้วสิ่งเหล่านี้เนี่ย พอเราอยากจะได้ภายหลังเนี่ย จะทำให้ ราคาสูงจนกระทั่งเราจับต้องไม่ได้นะครับ อันนี้ก็ฝากสายมูด้วยนะครับ